ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงนะพี่น้องนะจะมีหมากคลิกพร้อมสายนะครับ แบบนี้เสียงม้วนๆเลยพี่น้อง อันนี้300เลยพี่น้องนะครับ อันนี้พร้อมสายเลยชุดละ300นะครับ พร้อมส่งนะพี่น้องราคานี้ครับแล้วก็จะมีแบบนะครับสายธรรมดาตัวนี้ 250พร้อมส่งพี่น้องนะครับ250พร้อมส่ง นะครับแล้วก็จะมีพวกวินนะครับวินกระดูกด้วยพี่น้องนะครับวินกระดูกนะครับนี่ครับ วินกระดูกสวยๆเลยพี่น้องนะครับ คู่ละ150 บาทด้วยพี่น้องนะครับสวยๆเลย เงาๆเลยพี่น้องนะครับ งานกึ่งนะครับงานกึ่งจากช่างจีด ร้านกระดูกนะครับกึ่งกระดูกรับกึ่งกระดูกเกือบทุกประเภทด้วยพี่น้องเด้ออันนี้ผมรับมาจากเพื่อน เฮ็ดฝีมืองานฝีมือพี่น้องนะครับผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับ 085 745 7439นะครับหมากกระดิ่งหมากคลิกพร้อมสายนะครับแล้วก็หมากวิน300 250แล้วก็หมากวิน ฝากด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับผม พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางฟังงัวบ่นี้พี่น้องมาเช็คราคาให้พี่น้องอาจสิเป็นคลิปบ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อเพอแบตผมสิเบิดแล้ว ก็มาเช็คให้คือเก่าแล้วพี่น้องฟังทางงัวก็ได้ว่าสิเป็นจังไดผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็ มักวิน กระดูกงามๆมาใส่คองัวคอควายแล้วก็ มาคลิกความสาย250กับ300โอเคครับผมไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจังไดแน่ฟังงัวมื้อนี้ พี่น้องฟังงัว พี่น้อง นี่งามๆเลยใหญ่ๆเลยจังซี่พี่น้อง ราคา บ่แพงดอกอีพ่อมันกันเด้
แสน
จะได้พ่อนี่
สวัสดีครับ
ครับผม
พ่อจะได้50,000ไหมล่ะ
อ้าวพี่น้องบ้าน
พอซื้อ115,000น้ำเสียน เสียนุ เสียนุขาวราคาเนี่ย
50,000มาสั่นพี่น้องพอเราจะได้
มาที่ผมขายราคารถเครื่องนึง
เครื่องหนึง
แต่ว่าผมเอาลูกของแม่ตัวนึงแล้ว
โอ้
มันไปออกน้ำผมครับตัวนี้
อันนี้ก็ลูกคนนี้เลยคุณนะ
ครับลูกตัวติดไปผมเอาไว้ครับ
งามเลย
K68ครับ
เชด68ท่าน
ครับมีใบเกิดให้
มีใบเกิดให้ย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ
จะได้50,000 หนึ่งปีนี้
50,000เด้อพี่น้องเด้อ
ราคาเครื่องทางปีกายนี่
นี่ ของพอแล้ว
115,000ครับเลยว่าเพื่อเทียนยางไปถามเสีย
ม้วนนั้นได้บ่เนี่ย
ตัวนั้น33หมื่นครับของ
นี่บ่
ใช่ครับ
โอ้พี่น้อง
33,000ครับ ตัวนี้ก็35ครับ
แม่ลูกนี่35บ่นี่
33,000ครับตัวนี้
โอ้33,000แม่ลูกนี่พี่น้อง
แม่นี่45ครับ
นี่
นี่ก็แม่มันนี่
อ๋อ
ลูกเขา45ครับ
45
ตัวนี้เศร้าเดียวครับ แม่นเบิดหน้าง่วแม่ง่วล่างตัวละเศร้า
20,000ถ้วน นี่พี่น้องตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่นครับ35ครับ
ตัวนี้35,000แม่บ่ใหญ่เลยพี่น้องให้เบิ่งนี่พุ่นน่ะ มั่วตัวละ35,000พี่น้องว้าดพุ่นน่ะบ่ใหญ่เลย แม่ลูกใหญ่ๆน่ะ40,000พี่น้องนะลูกตัวบ่ใหญ่เลยนี่ครับลูกเพิ่นแม่เพิ่น นี่ครับ ราคาดีเลยพี่น้องมื้อนี้ราคาดีเติบอยู่สำหรับงัวนะดีเติบอยู่ บ่แพงพี่น้องบ่แพงนะครับบรรยากาศ จังซี่ก็20,000กว่าๆ30,000พี่น้องบ่แพงครับ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศ ฟังงัวมื้อนี้
อยู่บ้าน
นี่ก็50,000อันนี้
ภาคเที่ยวปูไป
ขออีพ่อบ่น่ะ
แม่นครับก็มี45ครับแม่ลูกเด้อ
อันนี้45,000
45ครับแม่ลูก
เนี่ย
เคพร้อมครับนี่ มีใบเกิดพร้อมครับตัวนี้
โอ้นะลูก ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่45,000ลูกตัวแม่ได้อพี่น้อง
45,000ครับอยากได้อยู่ต่อได้เบิดมือ
โอ้นะ เอาเบอร์มาพอเบอร์มา
ขอโทษกับ083
083
131
131
8275ครับ
8275
ครับผม
คือเก่าล่ะพี่น้องอีพ่อเล่านะ
ครับเบอร์เก่าครับคือเก่า
มากกระโทษ
ห้อยทหารครับ
มากกระลองโทรสอบถามมาโคมงามๆเลย
ครับ
ครับ
บ่แพงยังสิคิดที่พอเด้อ แพงยังต้องคิดเด้อ
จะได้นี่
15,500ครับ
15,000มาท่านพี่น้อง
15,500ต่อได้
นี่ ต่อได้ โคมนี่เด้
ผมมี37,500ครับ
37,500มาท่าน
ลูกแรก
ลูกแรก อ่ะพี่น้อง โอ้มันนี่อยู่ขั้นโฮมเลยตอนนี้
แม่นี่ขนมผลโชคเรียนแล้วเลยนี่
ถ้าได้นี่
แม่นี่22,500ครับ
22,000ถัดไป
แม่นี่บ่ทันเท่ากับแม่สาว
โอ้อันนั้นเด้
แม่ลูกซื้อสองได้สาม42ครับ
อันนี้42เด้อพี่น้องเด้อ
แม่กับมัน
แม่ม่านแล้ว อันนี้20,000ได้ก็
22,500
22,500เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับมื้อนี้
เบิดแล้วมีเท่านี้เนาะ
ครับมื้อนี้
ขอเบอร์แน่บ่นี่
098
098
146
146
3459
3459
ครับเพชรเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์มเขาเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นเขาก็ดีขายของอยู่มื้อนี้เตรียมรถสิไปส่งของอยู่
เห็นบ่ โอเคโอเคเอามันๆครับมันๆพุ่นน่ะ งามๆเลยพี่น้องราคาดีๆเลยมื้อนี้
ได้แดง
โอเคครับผม พี่น้องครบนี่ก็47,000นึงเด้แม่บักใหญ่นึงเป็นลูกงามๆพี่น้องนะครับ ลูกตัวแม่เนาะ ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องลูกตัวแม่ย่างดี47,000เนาะขอเบอร์หน่อยพี่
094
094
265
265
6256
6256คุณพี่ยังฮะ
ชื่อนุชจ้ะ
พี่นุชเด้อพี่น้องนะเบิ่งด้านข้างกันพี่น้อง 47,000ว่าซั่นงามๆเลยลูกแดงยิ่งครึ่งเลยพี่น้องจนช้ำ ครับ มากะลองโทรสอบถามต่อรองราคาห้องเพิ่น มั่วเฮาอยู่ไสพี่
อำเภอเมืองอุดรนี่ล่ะจ้ะ
อุดรเนาะ โอเคครับผมบ้านน้องไว้ลองโทรสอบถามพี่แล้วเอาพี่น้อง
ตอนนี้จะรับประกันตำหนิให้
โอเคครับ จักบาทครับนี่
แม่นั่งค่ะพี่
เท่าไหร่
18,700
18,700
จ้า
พี่น้อง18,700เด้องัวตัวละหมื่นกว่านี่พี่น้อง นี่เด้
15,500
15,500มีสองตัวนี่บ่
ข้างหลังค่ะแม่นั่ง
อันนั้นก็เท่าไหร่นะ
แม่นเศร้าสามเก้าร้อยจ้ะ
อันนี้ ซาว
3900นะพูดนะพี่
โอ้ตัวละ23,900พี่น้อง23,900พี่น้อง
ตัวนี้นะคะเจ้าสี่เก้าร้อยสีดีนี่ก็มูค่ะ
อันนี้ 24,900เนาะขอเบอร์นะบ่นี่
062ค่ะ
062
557ค่ะ
557
5627ค่ะ
5627นะครับ
จ้าห้อยสีคือเก้าละค่ะบ้านบักยาน้อง
มักตัวไหนเรียกเอาเลยพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งอยู่คอกคนก็ได้ครับพี่น้องเนี่ยตอนนี้ก็15,000ซื้อของถึงมื้อนี้
ถูกค่ะ
โอเคครับผม พี่น้องบรรยากาศนะครับ
ทางจะได้มีหลักฐาน ยืนยันในการซื้อการขายเอาการ
แกสองเทียแล้วหัวน่ะ
ในกรณีที่พ่อแม่พี่น้องห้ามเงินห้ามค้ำกัน
พี่น้องมาเบิ่ง
ขอให้ท่านนำบัตรประชาชนมาทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
เจ้าบาทละพ่อเนี่ย
ตลาดได้ลงบันทึกหลักฐานไว้ให้ท่านนะครับ
ขาย 41,000ครับ
41,000แม่ลูกบ่
แม่น
เอาพี่น้อง41,000เด้อพี่น้องนะครับ
ขายแล้ว
ขายหรอเนาะ เอาราคาเช็คราคาให้พ่อแม่น้องเบิ่งซื้อดอก ขายแล้วดิ41,000เบิดแล้วบ่นี่
สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ
โคมนี่เท่าไหร่นี่พ่อ
ผมนั่น46,000
46,000ลูกตัวแม่บ่
เย่กับน้อง
โอ้เยกับน้องโอ้ขายยกคู่เนาะ
ค่อยแยกค่อยย้ายจากกัน บ่ต้องรีบร้อนนะครับบ่ต้องรีบร้อน
นี่พี่น้อง
ตลาดเปิดให้
ราคาประมาณนี้แหละนะครับนะ อันนี้46,000เรียกกับน้องว่าซั่น
ตายาย จากทางใกล้ทางไกลก็ดีนะครับเพื่อนท่านมาฮอดนะครับซื้อขายกันไปเรื่อยๆนะครับจะเฝ้านะครับการ ในที่ผมมีธุระจำเป็นนะครับจะเฝ้าขายกันไปเรื่อยๆนะครับ
บรรยากาศนะครับพี่น้องไปเบิ่ง
ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมนะครับ
จังซี่ก็บ่แพงเด้อพี่น้องนี่ครับ ราคางัวมาเช็คให้แล้วจังซี่ก็ประมาณบ่เกิน50,000พี่น้อง50,000นะครับประมาณบ่เกิน50,000นะครับประมาณนี้ นะครับพาไปเบิ่งราคานำกัน
ตาย
หลายงัวพี่น้องมื้อนี้
สร้างแล้ว เขากินใช่ ซื้อขายกันแล้วนะครับ
พี่น้อง อันนี้เขาเจ้าซื้อมาไว้แล้วพี่น้องนี่เขาเจ้าซื้อมามัดไว้อันนี้ซื้อแล้วนะครับซื้อแล้วเขาเจ้าก็สิมามัดไว้ตามท้ายรถนี่แหละหันเขาเจ้าซื้อเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่เขาเจ้าซื้อแล้วนี่เขาเจ้าเสียมาลบไว้พี่น้อง นะ เอามาลบไว้ พี่น้องนี่ก็สายเนื้อครับพี่น้องสายกีปอของกีปอของพอเราคือเอาเลยพี่น้องพามาเบิ่งคือเอา ตัวแดงตัวแม่บ่พ่อน่ะ เท่าไดนั่น
ใส่เสื้อตัวบ่
แม่นตัวแดงนะ
26
อ๋อ26,000นี่พี่น้อง26,000เนาะหมูแม่หมูนี่เด้ตัวเจ้าไรนี่แม่ใหญ่ๆนี่
นะครับ
32,000กับ
อ๋อแม่ลูก32,000เนาะ30,000กว่านี่แหละพี่น้องนะครับ ของคุณพ่อเล่านะครับพี่น้อง เพราะนั้นลูกมันเต็มคอกอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นไทยกีปอเด้อพี่น้องเด้อบอกไว้ก่อนว่าไทยกีปอก็พามาแล้วล่ะพี่น้องบอลกีปอหลอดๆดอก พามาแล้วเป็นไทยกลางมาแล้ว นี่ครับตัวนี้เลย ราคา งัวเนื้อ อยู่คอกของอีพอเราบ้านเฮาก็อยู่บ้านพื้นนี่แหละคอกนี่พี่น้องผู้ใดอยากไปเบิ่งตัวจริงก็ไปเบิ่งได้นะครับ นะครับ นะขอเบอร์นะพ่อ เบอร์โทรเฮาอยู่ไส ขาวๆจังซี่ก็บ่แพงนะพี่น้อง30,000กว่านี่ครับ มีลูกก็เบิดแล้วเนาะแม่นบ่พ่อ มีเบิด
600
เท่าใดน่ะมื้อนั้นตัวเท่าใด
ค่าห้องอยู่
อันนี้ไปเบิ่งบัดนี้มาเบิ่งหม่องเนื้อบัดนี้ อันนี้เทิกเนื้อพี่น้อง สายเนื้อ หมื่นกว่าพี่น้อง15,000 18,000นะครับแล้วแต่ตัวมาเบิ่งเอาพี่น้องนะครับนี่ ตัวเทิกเบิดเด้อพี่น้องเด้อนอนอยู่นี่15,000 18,000นะครับ นี่ครับ ตัวพวกนี้เลยพี่น้องโอเค เดี๋ยวขอเบอร์อีพ่อเพิ่น เบอร์โทรเดี๋ยวพ่อ 0812816947โทรสอบถามอีพอแล้วเด้อคอกก็อยู่บ้านผือเฮานี่ล่ะพี่น้องไปเบิ่งอยู่คอกก็ได้ครับอยากได้งัวไทยกีปอไทยกลางไปเลี้ยง ก็ไปเบิ่งเอาพี่น้องเลือกเบิ่งเอาอันผู้ใดบ่มีเวลามาตลาดนัดบักโคมันเชื่อมเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผม นี่คอกนึงนะครับคู่นี่ตัวแม่ทั้งสองนี่43,000มาสั่นพอแล้วว่านี่ งามๆเลยพี่น้องนะครับ มื้อนั้นเด็ดตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
33,000
อันนั้น33,000เด้อพี่น้องแดงๆนะครับ อันนี้ไทยกีปอแม่ลูกวันนี้ครับ
แม่ลูก 16,000
แม่ลูก16,000พี่น้อง16,000ครับ ราคาดีๆเลยผู้ใดกำลังหางัวเลี้ยงช่วงนี้ก็มาเบิ่งเอาครับพี่น้องตลาดนัดพวกมันเทื่อมนะครับ มีทุกราคานะครับให้เบิ่ง เช็คราคาให้พ่อแม่พี่น้องเขานี่นะครับ
เจ้าแจ้ตัวแล้ว ขึ้นตัวนึงนะ
บรรยากาศพี่น้องก็ประมาณนี้ช่วงนี้ก็ที่มี โคมแม่ลูก นะครับ จังเสีย40,000นะครับ30,000แก่ๆ40,000พี่น้อง เนี่ยจังเสียก็ 4-5 หมื่นนี่ครับลูกประมาณนี้ ราคา บ่แพงพี่น้องบ่แพง เท่าไดล่ะพ่อตัวนี้
โอ้ย50,000หน่อย
โอ้50,000หน่อยๆท่านโตบ่งามเลยพี่น้อง ท้องบ่พอ
ทับได้เดือนกว่าแล้วมีใบทับ
โอ้ทับได้เดือนกว่าเนาะมีใบพร้อมเอกสารครบเนาะ
อเมริกา
โอ้บักอเมริกาพี่น้อง ขอเบอร์หน่อยพ่อ
086
086
224
เท่าไดก็
224
224
7600
7600เท่าไดก็ราคาเพิ่นพอ
50,000
50,000ห้อง โอ้อ้วนดีดีเด้อพี่น้องคุณนะ คุณนะหลังเต็มดีหน้าคนท้ายเพิ่น ครับ
ว่าสาว
งัวสาวท่าน
ท้องแรก
ต้องแรกเลยพี่น้องครับได้เดือนหนึงแล้ว จังโทรหาให้พอต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้นิดหน่อยอยู่
โอเคครับผม พี่น้องฟังพ่อพันธุ์ก็มีเด้อพี่น้องม่วนนะพี่น้องคนนะ บักใหญ่เลยพี่น้อง หัวโหนกเลย คนนะบักใหญ่เลยพี่น้อง คนนะ บักใหญ่เลยพี่น้องเพิ่นห้อง90,000ว่าซั่นนะครับ บักใหญ่เลยคนนะ คนนะนอกบักใหญ่วะ ถ่ายบักใหญ่เลยพี่น้อง คนนะ พอพันนะครับพี่น้อง90,000ว่าซั่น โอเคครับผม พี่น้องนี่ละฟังบรรยากาศมั่วเลยพี่น้องเด้อกะ มื้อนี้กะขออนุญาตกลับบ้านแล้ว ปิดคลิปแล้ว กะพอมีราคาหลายๆหลากหลายพี่น้องเบิ่งกันละราคาถูกราคาแพงกะเบิ่งกันเอาพี่น้อง โอเคนะครับผมมื้อนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืม วินพร้อมสาย วินกระดูก ชิกพร้อมสายเลยพี่น้อง งามๆเลยพี่น้อง สั่งได้ 085 745 7439 มื้อนี้ขออนุญาตปิดคลิปก่อน คลิปหน้าเอาหาราคาดีๆมากันไหมคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม